สวัสดีครับ ถูขาเลย นี่อยู่ช่องเราเปลี่ยนชื่อนะครับ ปรับกล้องให้ลง เปลี่ยนเป็นชื่อ GORF Vlog นะครับผม เดี๋ยวนี้เราจะมาปลูกต้นพริกนะครับ แบบปลูกในกระถางนะเราก็ เอาไว้ ปลูกตามห้องเช่าอะไรได้ครับ ตามบ้านก็ที่ ไม่มีพื้นที่เป็นดินนะครับ ปลูกนี้ได้นะ ใช้ไซส์เนี้ย ไม่รู้เบอร์อะไรอ่ะ20-1ใช่ป่ะไม่รู้นะ ใบนี้ก็ประมาณ ถางก็ประมาณ110 บาทนะครับ นะ ใบนี้ก็ซื้อมาจาก ร้านที่ตลาดต้นไม้นะครับ ตรงสี่แยก สันติสุขนะครับเมื่อก่อนเขาเรียกแยกร้อยสุขกันนะก็ นี่มีไส้นี้นะครับ อันนี้ใบ200นะซื้อมาจากที่เดียวกัน ร้านคุณลุงนะครับที่เขาอยู่ตรงกลางตลาดพอดีนะครับ ที่ขายกระถางเยอะ มีไซส์ใหญ่ แต่ตอนซื้อมาเขาจะกระถางจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นมุมปุ่มนะ ให้เคาะนะครับ ใช้ค้อนเคาะออก วันนี้เราปลูกกระถางเล็กก่อน กระถางเล็กนะครับ นี่นะ นั่นนะครับมะมุดเป็นต้นทุเรียนนะครับ นี่ทุเรียน มีมังคุดนะครับ มีมังคุดด้วย วิธีการเตรียมนะครับ ก็ใช้ ขุยมะพร้าวนะครับ ใส่รองก้นไว้ก่อนนะครับ ใช้นี่นะครับ ดินสีดานะครับ ดินสีดานี่อยู่ตรง สถานที่ผลิตอยู่ตรง ถ้าคนปทุมก็จะรู้จักว่าตรง ตำระเบิด ตรงข้ามซอยสุภาพรนี่สำโคกครับ ที่โรงงานนะครับ5 ถุง 100มันเป็นดินชุ่มน้ำนะครับ มันจะมีความแน่นนะ พอมีความแน่นเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ใช้ผสมกับขุยมะพร้าว ก็ใช้ผสมกับ ดินใบกัมปู เดี๋ยวอันนี้ผสมกับขุยมะพร้าวแล้วก็ ให้มันเข้ากันนะครับ คลุกให้มันเข้ากัน เป็นก้อนนี้ขยี้นะครับ เพราะว่าต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยมันจะอยู่ในกระถางนานนะครับ เราก็ต้องใช้ความให้มันโปร่งๆเอาไว้ นี่นะครับ ถ้าใส่ขุยมะพร้าวเยอะเนี่ยต้นไม้จะไม่โต เพราะว่าและธาตุอาหารไม่พอ นะครับ ที่การตัดถุงก็หา วงสั้นๆนะครับ ตัดเข้าไป นี้ ถุงนี้ถ้าคนแกะเป็นนะครับดึงทีเดียวก็ขาดอ่ะ เราน่าจะเปิดผิดนะครับไม่เป็นไร จริงกระสอบเราไว้ใช้ต่อได้นะครับ คลุกกันเข้าไปนะครับ กระถางพวกนี้นะครับถ้าเราปลูกตรงไหนนะ เราไว้ตรงนั้นเลยนะครับผสมตรงนั้นเลยเพราะว่า พอใส่ดินใส่ต้นไม้แล้วเนี่ยมันจะหนัก มากนะครับ นี่ก็หายละ เราก็ ใส่ต้นพริกเลย ต้นพริกนี่เพิ่งไปถอนมานะครับ ต้องไว้ในร่มหน่อยนะ นี่พริกใส่ไปแล้ว แล้วก็เอา ขุยมะพร้าวนะครับโรยอีกทีนะ กันหญ้าขึ้นนะครับ กันหญ้าขึ้นได้นะ คุมให้มันทั่วๆนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาติดตามดู การเจริญเติบโตของต้นพริกนะครับ กล้องเป็นไรเอ่ย น่าจะชัดอยู่แหละ เดี๋ยวถ้ายังไงก็แก้ตัว EP หน้านะครับ EP หน้าเรามาติดตามดูกันนะครับ ว่าต้นพริกมันจะ เจริญเติบโตดีไหม ปกติพวกพืชไม้ล้มลุกนี่นะครับ จะใช้เวลา 45 วันนะครับ ตั้งแต่งอกนะครับ ออกลูก อันนี้เดี๋ยวเราต้องมารอดูนะครับ เดี๋ยวเรามีหลายกระถางนะ เดี๋ยวจะปลูก อย่างอื่นไปเรื่อยๆนะครับเรียงกันไว้นะ ยังไงก็ กดไลค์ครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ ขอบคุณครับ